ก็ โอเค อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมทำ authen พูดย้ำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับผมทำ OSPF authen นะครับ Routing Dynamic ที่ผมว่ามีข้อเสียคือ <coughs> อัปเดตถึงกันตลอดเวลานะ อันนี้เรา set OSPF ออกง่ายๆครับผมก็เพิ่มว่าควรใส่ authen ด้วย ผมใส่ authen แบบ basic ก่อน นะครับในแบบนี้ แล้วก็โชว์ IP route ดูเห็นแล้ว แต่ปัญหาคือถ้าเรา set OSPF authen ธรรมดานะครับ ตัว password ตัวนี้โดนขโมยได้ โดยผมเอา Wireshark จับ นะครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับ เราเห็นเลย จับตรง header นะ OSPF header นะครับ เนี่ย simple password authen type แบบ simple password authen data เป็นแบบ simple เห็นไหมครับ เราเห็น password เป็น Cisco 123 วอลนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนการ authen เป็นแบบใหม่ นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยในหลักสูตร CCNA ผมให้ทำแบบนี้ไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้จะเอา Wireshark จับไปดูว่า password จะไม่เห็น นะครับ ตอนนี้เรา set authen แบบนี้เนี่ย ซึ่งหลายที่ยัง set authen แบบนี้อยู่นะ เอาแบบง่ายๆไว้ก่อน แต่ไม่รู้ว่ามันโดน Wireshark จับขโมยได้ ผมจะแก้ config นะ แก้ config นะครับ แก้ config นะที่ R1 นะครับ ที่ R1 นะครับ เข้าไปแก้ config ก่อน พอเข้าไปนะครับ ไปเอาออกทั้งสองตัวเลย นะครับนี่ที่ R1 นะ เอา authen ตัวเก่าออกก่อนก็ใส่ no นะครับ R2 ก็เหมือนกัน แนะนำว่าเอาคลิกออกเหมือนผมกันนะ ครับ no ก่อน เอาออกทั้งสองบรรทัดนะครับ ย้ำนะครับออกสองบรรทัด เอา authen แบบธรรมดาออกไปก่อน อันนี้ authen ถ้าชื่อทางการคือ authen แบบ plain text นะครับ authen แบบ plain text หรือแบบธรรมดานะครับ เอาออกก่อนนะ เราแก้ config เป็นแบบนี้นะครับ หรือแบบนี้ก็พิมพ์นี้นะครับ IP OSPF authentication เป็นวรรคนะครับ ใส่ว่า message digest อย่างนี้ แล้วก็ใส่ IP authentication นะครับ message digest key ให้กำหนด key number ให้ตรงกัน key 1 ใส่ MD5 ด้วย ตั้ง password ขึ้นมา สมมติผมตั้ง password เป็น Jodoi 123 นะครับ แต่ตอนนี้ R2 จะหลุดแล้ว นี่คือที่ผมทำนะ ครับผมใช้วันนี้นะ ในที่ R1 นะ ผม no สองบรรทัดนั้นออกนะครับ ใส่ตัวนี้แทน นะครับ เดี๋ยว R2 ทำเหมือนกันนะ ย้ำอีกทีนะครับ เอาสองบรรทัดแรกออกก่อนนะ แล้วก็เพิ่มสองบรรทัดใหม่ลงไป นะครับ ต่อไปที่ R2 ไปที ผมโชว์ config ให้ก่อน ต่อไปที่ R2 R2 config เหมือนกัน สังเกตตอนที่ R1 set authent แบบ message digest แล้วแบบ MD5 แล้ว แต่ R2 ยังไม่ทำมันจะโชว์ never down เห็นไหม down นะครับผม set IP OSPF authentication นะครับ เป็นวัด message digest แล้วก็ OSPF นะครับ message digest key number 1 ให้ตรงกัน MD5 password เป็น Jodoi 123 ถ้าตรงกันนะครับ มันจะกลับมา up เลย นะครับอันนี้ใช้ที่ R2 นี่ R2 นะครับ ก็ถ้าถูกต้องนะครับ เนี่ย up นะครับ loading done loading full ออกมาโชว์ IP route ดู นะครับ ต้องกลับมาเหมือนเดิมนะ ครับกลับมาเหมือนเดิม R2 ก็เหมือนกัน นะครับ ต้องกลับมาเหมือนเดิม เหมือนเดิม แบบนี้นะครับเหมือนเดิม ผมไปแค่นี้ก่อนแล้วก็ถ้าใคร เซตแบบนี้เสร็จแล้ว เอา Wireshark จับเหมือนเดิมนะครับ Wireshark จับเหมือนเดิม ที่ผมอยากต้องการให้เห็นคือตรงนี้ครับ นี่ Authent นะครับเอาตรง Authent header นะครับ Authent type เป็น cryptographic นะครับ มันจะไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะ เห็นไหม นะครับไอ้ตรงนี้คือ password มันก็ยังจับได้นะ ถ้าใครมีความสามารถเอาตัวนี้ไปแกะได้อยู่ดีใช่ไหม เนี่ย เข้ารหัสนะครับ อันนี้คือซ่อนไว้เห็นไหม นะครับ แต่ว่ามันเป็นคลิปแบบ MD5 นะแบบ MD5 นะครับเสร็จได้เสร็จแล้วก็ เอา Wireshark จับ จากเห็นตรงนี้ครับ มันมีเพิ่มเข้ามาเป็น Authent Type เป็น Cryptography นะแล้วก็ข้างล่างนี้ Authent Data มันจะยาวๆแล้ว มันจะไม่ใช่คำว่า Jodoi 123เห็นไหมครับ อันนี้คือ password นะ แต่โดนซ่อนครับโดน encryption แล้ว นะครับ เอา Wireshark จับด้วยนะครับ จะได้เห็นนะครับ แต่ว่ากลับมาเหมือนเดิมเห็นไหม แบบนี้ต้องการให้เห็นคำว่า MD5 ตัวนี้นะ MD5 Authent นะครับ ก่อนหน้านี้ เห็นเลย password คือ Cisco 123เลย อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ พอเปลี่ยนปุ๊บ Wireshark จับ ไม่ใช่ว่าจับไม่ได้นะ จับได้แต่อ่านไม่ออกนะแล้วก็จะอย่างนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าจับไม่ได้นะ จับได้แต่อ่านไม่ออกนะ เอาอย่างนี้เอาสองอันออกก่อนนะครับ ผมคอยแค่นี้ ครับ ย้ำอีกทีนะครับ เอา Wireshark จับนะครับ ต้องเหมือนผมแบบนี้นะครับ OSPF วิ่งอยู่เนี่ยเรา filter OSPF เราก็เห็นตรงนี้นะครับ นี่ผมจับตรง header นะ เขาก็ตรงนี้เห็นมี authent เพิ่มนะครับ ผมขอ stop ตัวนี้ก่อน